Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงกันนะคะ เป็นกระทงกลีบหงส์นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ น่ารักน่ารักเอาไว้ลอยกันนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ ใช้ใบตองพับกลีบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นกระทงน่ารักน่ารัก ขนาดกระทัดรัดนะคะ ค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มด้วยการพับกลีบกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น กลีบหงส์เนาะ อันนี้เป็นชื่อที่ตั้งเองนะคะ ค่ะ ใบตองก็จะมีความยาวขนาดประมาณ 18-19 เซนนะคะค่ะ แล้วก็ความกว้างนี่ก็จะอยู่ประมาณ 10 เซนนะคะ ขั้นตอนการพับก็ด้านที่นิ่มๆนะคะ มันจะมีด้านที่นิ่มกับด้านที่แข็งนะคะ เราก็เอาหงายขึ้นมาแบบนี้ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งด้านที่นิ่มทางซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ พับครึ่งลงมาแบบนี้ ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะ กดตรงปลายนี้ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนลงมานะคะ ม้วนลงมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ม้วนลงมาจนถึง ตรงกลางนะคะ ให้มาทับตรงขอบริมช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขอบริมที่เราพับอีกด้านลงมา ทับไว้นิดนึงก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็จับกลีบนะคะยกขึ้นมาจับตรงนี้ไว้แล้วก็ ค่อยๆพับกลีบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พับกลีบ ค่ะ ก็จะได้ กลีบออกมาแบบนี้ค่ะ ทุกคน ใบตองที่จะพับกลีบให้ง่ายแล้วสวยก็ ควรตัดมาแล้วก็มาทิ้งไว้สักพักนะคะ เพื่อให้ใบตองของเขานิ่มแล้วก็เวลาพับจับกลีบก็จะจำได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กค่ะ เย็บ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นการพับกลีบหงส์ เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ตัดออกให้มีความเสมอนะคะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาประกอบกระทงของเรากันนะคะ เราใช้ ต้นกล้วยนะคะ อันนี้จะใช้อยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะคะ ใช้ใบตองตัด 5 นิ้ว เหมือนกันนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เสร็จแล้วเพื่อไม่ให้ใบตองตรงนี้ดิ้นไปมานะคะ ให้เขาติดดีเราก็ใช้แม็กเนี่ยค่ะ เย็บกดลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ใบตองของเรา ติดอยู่กับกระทงไม่ดิ้นนะคะ ไม่ดิ้นไปมา โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ เอากลีบนะคะที่เราได้มานะคะ เอามาปัก รอบเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะมาปัก รอบกระทงของเรา ค่ะ แล้วก็ปักไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ตะปูเข็ม ปักลงไป ค่ะ ปักไปให้รอบนะคะ หันหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ หันไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะเราก็จะปักให้ชิดกันเลยนะคะ ปักให้ชิดๆกัน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักไปให้เสร็จเลยนะคะ เอาวนรอบไปเลย เนี่ยค่ะ เราจะปักกลีบหงส์ของเรา รอบกระทงเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่กลีบกระทงเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมา ทำขอบนะคะ เพื่อที่จะปิด ตรงฐานของกระทงนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งดอกไม้ข้างในกันนะคะ เดี๋ยวทำฐานข้างนอกก่อน ใช้ใบตองนะคะ ปิดฐานรอบนอก อันนี้ก็จะปิดธรรมดานะคะ ค่ะ ปิดรอบแบบธรรมดาไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เข็มพวกนี้ เวลามันโดนน้ำนานๆเข้ามันก็จะเป็นสนิมผุกร่อน แล้วก็จะ ผุสลายไปนะคะ ใช้เวลาแต่ก็ ผุเหมือนพวกเหล็กที่มันผุอะค่ะ แต่ถ้าเราลอยอยู่ในสระใกล้บ้านแล้วก็เก็บขึ้นมา ก็เอามาถอดออกเก็บไว้ใช้ได้นะคะ โอเคถึงตรงนี้เราก็ พับปลายนิดนึง เก็บ ตรงริมขอบสุดนี่นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับ การเก็บฐาน เนี่ยค่ะ เก็บแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บฐานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างในกันนะคะ ก็จัดกลีบให้สวยงามเดี๋ยวเรามาใส่ ปักธูปใส่เข้าไป ค่ะ ธูปนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะธูป3แล้วก็เราเอาบานไม่รู้โรยใส่เข้าไปมัดใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้ก็จิ้มไปที่ ตรงกลาง นะคะ ตรงกลางที่เราเตรียมไว้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาเทียนนะคะปักลงไปเทียนนี้ก็มัดใส่กับไม้นะคะ ปักลงไปปักเอียงๆนิดนึงนะคะเวลาจุดก็จะได้ไม่ต้องไปไหม้ ก้านธูปไหม้ตรงส่วนนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ประดับตกแต่งข้างในเราจะใส่อะไรเข้าไปเราก็ใส่นะคะ อันนี้ก็เอาดอกไม้ที่มีในบ้านเหมือนเดิมนะคะ คือโป๊ยเซียนนะคะวางลงไป ค่ะ โป๊ยเซียนไม้มงคลนะคะกำลังออกดอกสวยงาม เต็มบ้านเลยค่ะพอเราปลูกไว้เยอะนี่เป็นโป๊ยเซียนกลีบใหญ่ กำลังสวยมีสีแดงสีชมพูโอโรส หรือเพื่อนๆจะมีกล้วยไม้มีดอกอะไรที่ชื่นชอบนะคะจะเป็นสีขาวสีเหลืองสี ม่วงสีแดงก็แล้วแต่เราจะเอามาประดับประดาตกแต่งกระทงของเรานะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็มีกระทงสวยๆน่ารักน่ารักเอาไปลอยแล้วนะคะทุกคน ค่ะ โอเค ค่ะเรียบร้อย นะคะ เป็นไงคะทำได้ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้มีกระทงสวยๆน่ารักน่ารักเอาไปลอยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเราจะมีคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะสวัสดีค่ะ